สอนพ่อเล่นคอมสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาศึกษานะครับแล้วก็มาดูวิธีการที่เราจะสร้าง Tool นะครับหรือก็คือเป็นอาวุธหรือสิ่งของที่เราสามารถใช้ถือได้นะครับโดยในคลิปนี้นะครับเราจะสร้างโดยที่เราไม่ต้องใช้ plugin แล้วก็ไม่ต้องใช้ Script กันเลยนะฮะโอ้โหจะมีวิธีการทำยังไงฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็สร้าง part ขึ้นมา1ชิ้นนะครับแล้วก็ใส่พวก Material ใส่สีให้มันนะครับออกมาลักษณะก็จะคล้ายๆกับคมแฝกแบบนี้นะครับ
黑地白沙。
หลังจากที่ได้ part คมแฝกของเรามาแล้วนะฮะอันดับต่อมานะครับเราต้องมาทำการบวกนะครับ Tool ขึ้นมานะครับนี่นะฮะเป็นรูปไขควงแบบนี้นะครับขึ้นมาไว้ใน Workspace นะครับซึ่งไอ้ Tool ตรงนี้นี่แหละนะครับที่มันจะเป็นอาวุธที่มันจะขึ้นมาเวลาเราเก็บของนะครับนี่เราก็ตั้งชื่อเลยนะฮะผมตั้งว่าคมแฝกนะครับจากนั้นไอ้ part รูปคมแฝกของเราเนี่ยนะครับเราก็ลากมันเข้าไปไว้ใน Tool นะครับ แบบนี้นะฮะจากนั้นไอ้ part ตรงนี้ครับเราต้องเปลี่ยนชื่อมันด้วยนะครับเปลี่ยนเป็น handle นะฮะ ต้องเขียนว่า handle เท่านั้นแล้วก็ตัว H ต้องเป็นตัวใหญ่เท่านั้นนะฮะ เสร็จแล้วครับเท่านี้เองครับจบแล้วฮะ มาลอง test กันดูนะฮะ ลองดูนะฮะจะถือได้ไหมนะครับวิ่งเข้าไปเก็บแล้วถือได้แล้วครับเรียบร้อยนะฮะแต่ว่ามันยังไม่ถูกนะฮะเนี่ยมันถือแนวขวางอย่างนี้นะฮะคมแฝกมันต้องถือแนวตั้งนะฮะเราก็ใช้ตัวสเกลนะฮะในการปรับย่อแนวขวางเข้ามาแล้วก็ยืดแนวตั้งออกไปนะฮะแบบนี้ นี่นะฮะเท่านี้มันก็จะถือแนวตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับลองดูนะฮะ มาคมแฝก ถือจะเป็นกระบองซึงงอคงเลย <laughs> อันนี้คือโดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะเจ้า Tool ที่เราสร้างแบบ handle เนี่ยนะฮะมันจะถือตรงกลางนะฮะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องใช้เทคนิคอะไรนิดหน่อยนะครับทำให้มันถือตรงด้ามมันใช่ไหมฮะ นี่แบบนี้ยังไม่ใช่นะฮะมันดูแปลกๆเนาะ ถ้าเราจะถือดาบเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้เลยนะฮะ เราก็ใช้วิธีการทำให้เจ้า Tool ตรงนี้เนี่ย ที่มันถือตรงกลางเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ย่อให้มันเล็กลงนะฮะแล้วเราจะ ใช้มันทำเป็นแค่ด้ามจับนะฮะพอนึกภาพออกไหม แล้วเราก็จะมาสร้างตัวอาวุธจริงๆนะฮะอีกอันหนึ่งแล้วค่อยเอามายึดกับด้ามนะฮะเวลามันถือมันก็จะถือแค่ตรงด้ามแล้วก็ปัดแกว่งอาวุธไปมานะฮะ นี่เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น material ที่เป็น metal แล้วกันนะฮะเพราะเราจะมาทำดาบกันฮะนี่เรามาสร้าง part ขึ้นมาอีกหนึ่ง part นะครับผมจะสร้างตรงนี้เป็นตัวก้านดาบนะฮะ บวกกับตัวที่เป็นใบดาบนะครับ นี่นะฮะเพื่อนๆตรงนี้ก็อยากได้แบบไหนเพื่อนก็ลองทำเองได้เลยนะฮะหลายคนก็ขอให้ทำดาบโยรุนะฮะใครมีเวลาก็ลองทำดูนะฮะไม่ยาก นี่นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ทำการ union part นะครับให้มันติดกันให้มันเป็น part ชิ้นเดียวกันนะครับนี่แล้วก็เอามาใส่ไว้อย่างนี้ครับ สรุปตอนนี้ก็คือเรามี part อยู่ทั้งหมด2ชิ้นแล้วนะครับมีชิ้นที่เป็นด้ามจับคือ handle กับชิ้นที่เป็นใบดาบคือที่เรากำลังเลือกอยู่ตอนนี้นะครับนี่ นะฮะเราก็จัดให้มันพอดีกันแบบนี้นะครับ เรียบร้อยครับ แต่ว่ามันยังไม่ติดกันใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมสังเกตว่ามันยังแยกกันอยู่เลยนะฮะ เราก็ต้องย้ายนะครับเจ้าตัว part ที่เรา union แล้วเนี่ยที่เป็นใบดาบเนี่ยนะฮะเข้าไปไว้ใน Tool นะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการ weld นะฮะทำให้เจ้าตัว handle เนี่ยกับตัวใบดาบติดกันนะฮะเดี๋ยวมาลองดูก่อนว่าถ้าเราไม่ weld มันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับถ้าเราไม่ weld กันมันก็จะถือแต่ด้ามนะครับส่วนใบก็หลุดแยกออกไปแบบนี้นะฮะ ซึ่งอย่างนี้ก็คือยังไม่ถูกนะครับ ทีนี้เราจะมาทำการ weld กันนะฮะไม่ยากนะครับขั้นตอนเดียวนะฮะเราก็มาคลิกเลือกที่เจ้าตัว handle ของเรานะครับตรงนี้นะฮะจากนั้นบวกขึ้นมาครับ แล้วเราก็มาเลือก weld constant นะครับให้เราพิมพ์หาก็ได้ครับพิมพ์ตัว W ลงไปนะฮะ นี่มันจะเป็นรูปเหมือนมุมองศาอะไรแบบนี้เขียนว่า weld constant นะฮะคลิกเพิ่มขึ้นมาเลยครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ weld constant ก็จะมาอยู่ภายใต้ handle ให้เรามาดูที่ property ของ weld constant นะฮะ มาดูที่ part 0 part 0เนี่ยเอาไปยึดไว้ที่ handle นะฮะส่วน part 1เนี่ยเอาไปยึดไว้ที่ union นะครับหรือ part ที่เป็นใบดาบของเรานั่นแหละนะครับทวนอีกครั้งหนึ่ง part 0เอามายึดไว้ที่ handle นะฮะ ส่วน part 1นะครับเอาไปยึดไว้ที่ใบดาบนะครับที่เป็นอีก part หนึ่งนะครับเสร็จแล้วครับเท่านี้มันก็จะติดกันแล้วฮะ จบครับง่ายๆมาลอง test กันดูนะฮะ เห็นไหมสังเกตดูไกลก็ติดกันแล้วเก็บดูครับปุ๊บโอ้โหได้แล้วครับไม้กางเขนของเราครับ <laughs> ไม่ใช่นะเราต้องการสร้างดาบสิเฮ้ยมันถือผิดด้านนะครับ จริงๆ part เรานี่แหละมันตั้งผิดด้านอันนี้แก้ไม่ยากครับง่ายนิดเดียวครับ มาเลือกที่ union ของเรานะครับแล้วก็มาเลือกที่ rotate นะครับหมุนครับหมุน45องศาครับ ให้มันเป็นอีกแนวหนึ่งแนวขวางไปเลยปุ๊บ เสร็จแล้วครับแค่นี้เองครับลอง test ดูครับ ลองเก็บดูครับจะได้ดาบหรือไม้กางเขน เก็บแล้วได้แล้วฮะได้ดาบแล้วครับในที่สุดดาบเวอร์ชั่นทิ่มตาแล้วก็สำเร็จแล้วนะฮะนี่ดูดิ <laughs> ผมทำก้านมันใหญ่เกินไปนะเพื่อนๆก็ลองไปจัดไซส์จัดขนาดกันเอาดูนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราทำ Tool แบบไม่ต้องใช้ plugin ให้เสีย Robux แล้วก็ไม่ต้องใช้ Script ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สอนพ่อเล่นคอมลาไปแล้วครับสวัสดีครับไปแล้วไปทำกันดู